สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันกับข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมข่าวคุณภาพมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือแม้กระทั่งเรื่องราวปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ หลังมีชาวบ้านโจทย์ขานกันว่ามีตุ๊กแกสองหางอยู่ที่บ้านเลขที่ 135/1 หมู่ที่ 7 บ้านมะกอกแก้ว ตำบลคำตะโนด อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นบ้านของคุณนพวรรณสืบราช จึงเดินทางไปดูว่าจริงหรือไม่หลังจากที่เข้าไปพบว่ามีเจ้าตุ๊กแกสองหางถามคุณนพวรรณบอกว่าต้องรอค่ำๆประมาณทุ่มกว่าๆซึ่งจะเป็นเวลาที่ตุ๊กแกนั้นออกหากินหลังรอกันมาสักพักใหญ่ก็ได้เวลาที่ตุ๊กแกสองหางนั้นออกมาลำตัวยาวราว1ฟุตครึ่งหรือ18นิ้วคลานออกมาจากหลังตู้เย็นอวดหางสองแฉกตามคำล่ำลือที่น่าแปลกตุ๊กแกตัวนี้ไม่รู้สึกตื่นกลัวแม้จะมีคนพยายามที่จะจ้องมองและเขี่ยให้ขยับแต่ก็ไม่ค่อยขยับเกาะนิ่งอยู่กับหัวเสา คุณนพวรรณบอกว่าเชื่องมากเพราะว่าอยู่ด้วยกันมา3ปีไม่ยอมไปไหนไม่เคยขู่หรือทำให้ตกใจส่วนหางที่เห็นแยกออกเป็น2แฉกหรือ2หางนั้นคุณนพวรรณบอกว่าเป็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆและก็โตตามตัวอยู่กันมาแบบนี้พอถึงเวลาก็ออกมาหากินแมลงจนอิ่มแล้วก็กลับไปซุกตัวนอนที่หลังตู้เย็นไม่เคยออกนอกบ้านนอกจากจะไปอุจจาระส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นสังเกตดูตั้งแต่ตุ๊กแกตัวนี้มาอยู่ก็การงานดีขึ้นเงินทองไม่ขัดสนชาวบ้านที่รู้ข่าวก็เข้ามาดูเอาไปตีเป็นเลขซื้อหวยกันงวดที่แล้วก็ถูก72กันไปตามที่ตีจิ้งจกหรือตุ๊กแกคือเลข7ส่วนเลข2คือหางแต่ก็แล้วแต่โชคของใครวันนี้ก็มีคนบอกว่าจะขอเอาเลขที่บ้านไปซื้อ เกิดเหตุไฟไหม้รถกระบะบรรทุกชิ้นส่วนอะไหล่อุปกรณ์แก๊สโชคดีคนอยู่ในรถนั้นวิ่งหนีออกมาก่อนรอดตายหวุดหวิดถูกไฟคลอกออกมาได้ทันก่อนที่ไฟนั้นจะโหมไหม้ทั้งคันเมื่อเวลา 16:30 น.ของวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นคลิปภาพโทรศัพท์มือถือของชาวบ้านที่ถ่ายภาพไว้ได้ขณะที่รถบรรทุกกระบะบรรทุกชิ้นส่วนอะไหล่อุปกรณ์แก๊สสีขาวได้เกิดเพลิงไหม้บริเวณท้ายรถและลุกลามไปด้านหน้ามีเสียงระเบิดเป็นระยะก่อนที่รถดับเพลิงของเทศบาลเมืองพนัสนิคมและเทศบาลตำบลกุดโง้จะเข้ามาช่วยเหลือดับไฟ แต่ก็วอดเสียหายทั้งคันจากแรงลมที่พัด หลังจากนั้นทางร้อยตำรวจโทจิรายุทธโขขุนี รองสารวัตรสอบสวนสภ.พนัสนิคมได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ จึงเข้ามาตรวจสอบรถยนต์กระบะบนถนนสายสุขประยูรเส้นทางขาเข้าอำเภอพนัสนิคมหมู่ที่ 6 ตำบลกุดโง้อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบ พบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน 2 ทผเท่าคละคัง 3120 กรุงเทพมหานคร ที่ช่วงบริเวณกระบะดัดแปลงเป็นกระบะบรรทุกมีคอกหลังคา โดยเพลิงได้ลุกไหม้จากหลังกระบะอย่างรุนแรง และลามมาที่ด้านห้องคนขับมีเสียงระเบิดจากอุปกรณ์ถุงลม ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้สันนิษฐานว่าเกิดจากระบบไฟฟ้าช็อตทำให้เกิดประกายไฟ ซึ่งจะให้ผู้ชำนาญทำการตรวจสอบอีกครั้ง จากการสอบถามนายสราวุธอาผ่อนแก้วอายุ 28 ปี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์คนขับรถเล่าว่าได้ขับรถกับพนักงานมารวมกัน 2 คน จากสามพรานจังหวัดนครปฐมจะไปส่งสินค้าที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี มาถึงที่เกิดเหตุได้เห็นไฟไหม้ด้านหลังจึงรีบจอดรถข้างทางเปิดประตูวิ่งหนีออกมา ไม่เช่นนั้นตนเองกับเพื่อนคงจะถูกไฟคลอกตายอย่างแน่นอน พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้บัญชาการทหารเรือ พร้อมด้วยนางจุฬารัตน์ศรีวรขาน นายกสมาคมภริยาทหารเรือ ได้เดินทางไปยังชุมชน วัดคุด เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เพื่อพบปะเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ ภายหลังจากมีดำริให้หน่วยงานในสังกัดกองทัพเรือ จัดรถขวดสนามมาร่วมกับกำลังพลจิตอาสาของหน่วย เพื่อประกอบอาหารช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นชุมชนต่างๆ ที่มีการระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนบางส่วน ที่ไม่สามารถเดินทางไปประกอบอาชีพได้ตามปกติ ซึ่งได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมเป็นต้นมา โดยจัดรถครัวสนามดำเนินการประกอบอาหารปรุงสุกเข้าแจกจ่ายในหลายชุมชนในหลายพื้นที่ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย โอกาสนี้สมาคมภริยาทหารเรือ โดยนายกสมาคมภริยาทหารเรือและคณะได้จัดรถปันสุขเพื่อแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
ในส่วนนี้เพราะว่า
หลังจากที่นายจักรพันธ์วันประเสริฐอายุ 47 ปี เจ้าของร้านประดับยนต์ชื่อร้านส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ 304 หมู่ที่ 6 ตำบลปะกาไสอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ได้สร้างความฮือฮาให้แก่ลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการในร้าน ด้วยไอเดียสุดแปลกเมื่อเดือนที่ผ่านมา แปะสติกเกอร์ชื่อร้านท้ายรถส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ปะยางฟรีตลอดชีพ และล่าสุดทางเจ้าของร้านได้ผุดไอเดียใหม่ ได้ประกาศผ่านทาง Facebook ให้รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่ทุกโรงพยาบาลนำรถมาเปลี่ยนยางฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย พร้อมดูแลหลังการขายปะยางให้ฟรีตลอดชีพ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบที่ร้านดังกล่าว พบว่าร้านนั้นกำลังเปลี่ยนยางให้กับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลอ่าวลึก จากการสอบถามนายอารันขชาวุฒิอายุ 52 ปี พนักงานขับรถโรงพยาบาลอ่าวลึกทราบว่าเมื่อวานนี้ทางหัวหน้าฝ่ายของโรงพยาบาลอ่าวลึกได้โทรมาแจ้ง ให้ตนนำรถไปเปลี่ยนยางที่ร้านส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเหนือคลอง โดยบอกว่าทางเจ้าของร้านนั้นยินดีเปลี่ยนยางให้รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลฟรี ทุกโรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่ซึ่งตนเห็นว่ารถที่ตนขับอยู่นั้นยางนั้นเริ่มสึกหรอเพื่อความปลอดภัยจึงได้รีบนำมาเปลี่ยนยางซึ่งรถของตนได้เปลี่ยนยางเป็นคันแรกด้านนายจักรพันธ์เจ้าของร้านเปิดเผยว่าทางร้านเปิดให้บริการจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ยางยนต์ล้อแม็กอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์และบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อซ่อมแซมช่วงล่างยกสูงโหลดเตี้ยและประดับยนต์มา 14 ปีมีลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องและในช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตนเองเห็นว่ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาลแต่ละแห่งถูกนำออกวิ่งไปใช้รับผู้ป่วยกันอย่างต่อเนื่องในแต่ละวันทำให้รถสึกเร็วกว่าปกติตนเองจึงเกิดไอเดียเปลี่ยนยางฟรีไม่คิดเงินเฉพาะโรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่พร้อมให้บริการหลังการขายฟรีไม่ว่าจะเป็นการตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุก 10,000 กิโลเมตร
ได้รู้เมื่อวานผมอยู่บ้านครับหัวหน้าฝ่ายก็โทรเข้าไป เสร็จแล้วก็บอกว่าทางร้าน ส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ก็จะเปลี่ยนให้กับทางหน่วยงานของโรงพยาบาลต่างๆในเขตอำเภอ ทุกๆในเขตจังหวัดนะครับจังหวัดกระบี่ทุกๆอำเภอเฉพาะรถฉุกเฉินจะเปลี่ยนให้ฟรี เห็นว่าจะช่วยในเรื่องของยามที่ว่า รถฉุกเฉินก็ทำงานหนักช่วงนี้ครับจะเปลี่ยนยางให้ฟรี ทางร้านก็จะเปลี่ยนให้โดยที่ว่า เห็นว่าช่วยนี้ผมมาเป็นเคสแรกเป็นเคสแรกครับมาถึงเคสแรกซึ่งได้รู้เมื่อวานก็ประมาณเที่ยง
เป็นรอบที่3ทำให้ ผู้ป่วยเยอะ ภายในจังหวัดกระบี่ครับเลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ งบประมาณต่างๆของโรงพยาบาลเขาบางทีไม่ได้มา ใส่ใจในเรื่องล้อยางของรถฉุกเฉิน ทางเราก็ เลยคิดแผน ช่วย แบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลเรื่องงบประมาณ ทางด้านเรื่องล้อยางของรถฉุกเฉินครับ ก็เลยแจ้งไปทาง ambulance หรือว่ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาลกระบี่ทุกคันนะครับ ที่ยาง ดูสภาพแล้ว ดูจะไม่ปลอดภัยก็ให้มาเปลี่ยนที่ร้านเราได้ฟรี แล้วก็ได้ประสานก็ ในจังหวัดกระบี่ทุกโรงพยาบาลเลยครับเพราะเราดูแลเราถือว่ากระบี่เราทำมาหากินในจังหวัดกระบี่เราก็ ขอช่วยเหลือในจังหวัดกระบี่ก่อนเพราะเดิมทีก็ดูแล เรื่องรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเหนือคลองอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ ได้แจ้งไปทางโรงพยาบาลอื่นแต่ตอนนี้มันสถานการณ์ที่หนักขึ้น เราก็เลยช่วยมาแบ่งเบาภาระของงบประมาณของทางโรงพยาบาลที่จะต้องมาใช้จ่ายในส่วนนี้เพราะว่า
เจ้าหน้าที่ข่าวลับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ภายใต้การควบคุมสั่งการของพันตำรวจเอกสถาพรแก้วสนิทผู้กำกับตชด. 43 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอรัตภูมิตำรวจปทส.
และทหารมณฑลทหารบก 42 ปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นและจับกุมนักค้ายาเสพติดในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาโดยรายแรกเข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 21/4 หมู่ที่ 2 ตำบลเขาพระจับกุมนายไพรัตน์ คัทวรัตน์อายุ 48 ปีหรือเอียดช่างซ่อมจักรยานยนต์ ซึ่งอยู่ในบ้านพักของตนเองที่เป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์บังหน้าลักลอบขายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจากการตรวจค้นบริเวณบ้านพักพบยาบ้าจำนวน 341 เม็ดซุกซ่อนอยู่ปะปนอยู่ในอะไหล่รถจักรยานยนต์และอยู่ในเครื่องซักผ้าเครื่องชั่งและโทรศัพท์มือถือสอบสวนรับสารภาพว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจากนายชิดณรงค์ธรรมชูเตหรือนายเพนด้าโดยซื้อทางโทรศัพท์มาจำนวนยาบ้า 3,500 บาทขายต่อเม็ดเม็ดละ 40 บาทส่วนอีกจุดเจ้าที่เข้าตรวจค้นที่บริเวณเพิงพักหลังบ้านเลขที่ 59/3 หมู่ที่ 3บ้านนาลึกตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานายบริบูรณ์มลิวันหรือโปแลนด์อายุ 48 ปีเอเย่นค้ายาเสพติดอีกคนแต่เจ้าตัวไหวตัวทันเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้วิ่งกระโดดออกทางหลังบ้านวิ่งหลบหนีการจับกุมได้อย่างหวุดหวิดจากการตรวจค้นภายในบ้านพบยาบ้า 44 เม็ดยาไอซ์ 3 ถุงน้ำหนัก 3.29 กรัมถุงพลาสติกใสที่ใช้แบ่งยาไอซ์เพื่อจำหน่ายและรองเท้าแตะที่ถอดทิ้งไว้ขณะที่วิ่งหลบหนีซึ่งเจ้าที่จะติดตามจับกุมตัวต่อไปโดยทั้งสองรายเป็นเอเย่นค้ายาบ้าในกลุ่มเดียวกันสส.ชุมพลจุนใสลูกหมีกลุ่มเพื่อนสส.ลูกหมีนายนพพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนำอาหารและเครื่องดื่มมามอบให้บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลปากน้ำชุมพรให้ครบทุกโรงพยาบาลในจังหวัดชุมพรต่อไปนายชุมพลจุนใสสส.ลูกหมีกล่าวด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในประเทศไทยทวีความรุนแรงมากขึ้นมีการแพร่ระบาดไปยังหลายจังหวัดกลุ่มเพื่อนสส.ลูกหมีนำอาหารเครื่องดื่มมามอบให้บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันอย่างเต็มที่จึงได้นำอาหารเครื่องดื่มนำร่องโรงพยาบาลท่าแซะเป็นโรงพยาบาลแรกและจะไปทุกๆโรงพยาบาลในจังหวัดชุมพรจนครบด้านนายนพพรอุสิตกล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรพร้อมกับทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันในการจัดสร้างโรงพยาบาลสนามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อต้องการผ่องถ่ายไม่ให้โรงพยาบาลหลักทั้งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์และโรงพยาบาลชุมชนมีผู้ติดเชื้อจนล้นโรงพยาบาลตนเองห่วงใยประชาชนในพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการระบาดจากผู้ติดเชื้อที่ไม่ทราบว่าตนเองนั้นเป็นพาหะของโรคจึงแจ้งมาฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรให้ร่วมมือการใช้รีเอ็กซเรย์คนเข้าหมู่บ้านชุมชนการคัดกรองมุ่งเน้นอย่างเข้มงวด
คือต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้ ก็ดีพรุ่งนี้เมื่อวานก็ดีนะครับผมเชื่อว่าคนจังหวัดชุมพรก็เริ่ม วิตกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ๆก็จะมีผู้ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับซึ่ง จากที่ผมได้ดูในไทม์ไลน์ ก็จะรู้ว่าวันนี้ จะมีพี่น้องประชาชนซึ่งมาจากจังหวัดอื่นซึ่งไม่ได้อาศัยอยู่ในจังหวัดชุมพร ได้เดินทางเข้ามาสู่จังหวัดชุมพรโดยที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยครับก็ไม่ได้ทราบว่าตัวเองติดเชื้อ นะครับพอมาปุ๊บ
วันนี้ใช่ไหมฮะ
เมื่อวานนะครับที่อำเภอหลังสวน นะครับและตอนนี้ครับสิ่งที่เราต้องระวังมากที่สุดก็คือในเรื่องของพี่น้องประชาชน ที่ไปทำมาหากินอยู่ ที่จังหวัดระยองก็ดีจังหวัดจันทบุรีก็ดีหรือว่า จังหวัดตราดในภาคตะวันออกนะครับที่เขาไปรับซื้อทุเรียนไปเป็นคนงานลงทุเรียน แต่ตอนนี้คือทุเรียนทางภาคนู้นหมดแล้ว แล้วก็คนเหล่านั้นนะครับก็จะกำลังจะอพยพเข้าสู่จังหวัดชุมพรเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องตระหนักก็คือต้องมีมาตรการในการป้องกันเพื่อที่ให้คนเหล่านั้นเนี่ยครับ มีมาตรการในการป้องกันเหมือนที่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดได้ประกาศว่าเราต้องทำอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรก็มีความตระหนักในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก นะครับและก็โดยเฉพาะผมเองในฐานะที่วันนี้ทำหน้าที่เป็นนายกอบจ. ต้องขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนิดหนึ่งครับว่าวันนี้โรงพยาบาลสนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เราก็กำลังดำเนินการนะครับคิดคาดว่าจะแล้วเสร็จเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินวันที่ 20 เดือนนี้นะครับเพราะว่าจริงแล้ววันนี้เราได้ดำเนินการไประดับหนึ่งนะครับแต่ว่า มันมีติดอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของระเบียบพัสดุที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรต้องหาผู้จัดซื้อจัดจ้างมันมีระยะเวลานิดหนึ่งนะครับแต่ผมมั่นใจ ว่า ความสามารถในการบริหารจัดการของบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดก็ดีหรือว่าโรงพยาบาลในจังหวัดชุมพรก็ดี สามารถมีมาตรการรองรับ เพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรเนี่ยต้องไปใช้บริการที่โรงพยาบาลสนามซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้ดำเนินการสร้างซึ่งจะแล้วเสร็จอีกไม่กี่วันนะครับผมมั่นใจว่าณสถานการณ์วันนี้นะครับ ทีมบุคลากรทางการแพทย์ก็ยังสามารถรองรับ ในการผู้ติดเชื้อและสิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรสบายใจได้ครับว่าผมเองในฐานะนายกอบจ.และเพื่อนสมาชิกจะทำทุกสภาพกำลังในเรื่องงบประมาณของอบจ.จะต้องเอามาช่วยเพื่อสร้างความมั่นใจและสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรอย่างแน่นอนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ
เลือก พกปืนนะครับ รถเก๋งแคมรี่ครับ
จากเหตุการณ์ที่มีเพจ Facebook ชื่อข่าวเด็ดชลบุรีได้โพสต์คลิปภาพเหตุการณ์ที่มีคนทะเลาะกัน ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนสุขประยูรตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีขาเข้าอำเภอพนัสนิคมจึงได้ไปดูที่เกิดเหตุพบว่าเป็นลานจอดรถที่อยู่ช่วงหน้าบริเวณที่ไปห้องน้ำของปั๊มน้ำมันจากการสอบถามนายสุรชัยสุขศรีดาอายุ 24 ปีพนักงานปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุกล่าวว่าเมื่อช่วงวันจันทร์ช่วงบ่ายๆตนเองนั้นกำลังทำงานเติมน้ำมันอยู่เห็นรถตู้กับรถเก๋งขับเข้ามาเหมือนมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้พอเข้ามาในปั๊มรถตู้จอดในที่จอดรถรถเก๋งสีดำวิ่งตามหลังมาจอดโดยมีผู้ถือปืนและผู้หญิง1คนกับเด็กอีก1คนตนเห็นว่าคนถือปืนยืนท้าทายตะโกนด่ารถตู้อยู่แต่ในมือนั้นถือปืนตนเองจึงไม่กล้าเข้าไปห้ามเพราะปืนเป็นสีเงินเงาเห็นได้ในระยะไกลชัดเจนจากนั้นก็มีผู้หญิงมาช่วยห้ามจนทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นแยกย้ายกันไปตนอยากฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันให้ใจเย็นๆค่อยๆพูดคุยกันหากพลาดขึ้นมาก็จะมีแต่เสียอย่างเดียวยิ่งคนมีปืนยิ่งอยากให้ใจเย็นกว่านี้เพราะบ้านเมืองนั้นมีกฎหมายไม่ควรถือไปข่มขู่กันแบบนี้เพราะผิดกฎหมาย พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมด้วยพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ถากูลปุญยศิริผู้บังคับการตม.3 พันตำรวจเอกหกฤษเอกอุรุรองผู้บังคับการตม.3 พันตำรวจเอกอาภากรโกมลสุทธิรองผู้บังคับการสสสตม.พันตำรวจเอกชยพานกิจผู้กำกับสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนบก.สสตม.พันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพรผู้กำกับปฏิบัติการพิเศษบก.สสสตม.และพันตำรวจเอกเบญจพลรอดสวัสดิ์ผกก.ตม.จังหวัดตราดนำกำลังเข้าตรวจแนวน่านน้ำทะเลจังหวัดตราดและจันทบุรีซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศกัมพูชาเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 พลตำรวจโทสมพงษ์กล่าวว่าสตม.ได้ร่วมกับทหารและเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นๆเพิ่มความเข้มข้นในการสกัดกั้นกระบวนการค้าแรงงานต่างด้าวข้ามประเทศเพราะหากพบการลักลอบเข้ามาก็จะมีความเสี่ยงในการนำเชื้อโควิด -19 ติดเข้ามาระบาดในเมืองไทยด้วยโดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ซึ่งเป็นอันตรายมากทั้งนี้การออกตรวจทางทะเลเพราะเป็นเส้นทางหนึ่งที่ขบวนการค้าแรงงานใช้การขนแรงงานชาวเขมรเข้ามายังประเทศไทยจึงต้องร่วมกับทหารเรือและตำรวจน้ำในการวางแนวทางป้องกันด้วยเพราะขบวนการไม่ได้ใช้ช่องทางธรรมชาติทางบกเท่านั้นแต่การสืบสวนพบว่าขบวนการอาจจะใช้ทุกวิถีทางในการลักลอบกระทำความผิดได้ พันตำรวจเอกวงศกรเหมือนเขียวผู้กำกับสภ.อโยเวงพร้อมด้วยพันตำรวจตรียศวัฒน์มิ่งทองสารวัตรสอบสวนปรก.สภ.อโยเวงได้นำกำลังเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเข้าจับกุมนายมารุสลามหรือแบเหาะกานุงมิงอายุ 47 ปีบริเวณริมคลองบ้านตันหยงกาเม็กหมู่ที่ 2 ตำบลอโยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพร้อมด้วยของกลางยาไอซ์จำนวน 5 ถุงน้ำหนักรวม 2.31 กรัมยาบ้าจำนวน 5 เม็ดอุปกรณ์ที่ใช้บรรจุแบ่งยาไอซ์ซึ่งมีทั้งหลอดที่ใช้ตักยาไอซ์กรรไกรถุงพลาสติกที่ใช้ใส่ยาไอซ์จำนวนมากและอุปกรณ์ในการเสพยาหลังจากเจ้าหน้าที่ติดตามพฤติกรรมและพยายามจับกุมมานานกว่า 1 ปีแต่หนีรอดมาได้ตลอดทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่จับกุมนายมะรุสลามก็จะโยนยาเสพติดทิ้งลงไปในคลองและกระโดดลงคลองตลอดทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ของกลางจึงไม่สามารถจับกุมดำเนินคดีได้แต่ครั้งนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมกำลังแบ่งยาไอซ์ใส่ถุงอยู่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำยาลงไปทิ้งในคลองเหมือนเดิมแต่มียาไอซ์จำนวนหนึ่งอยู่ในกระปุกทำให้น้ำไม่เข้าเจ้าที่จึงได้สามารถจับกุมได้พร้อมของกลางแต่ยาไอซ์ส่วนใหญ่ก็ละลายไปกับน้ำจากการสอบถามในชั้นจับกุมรับสารภาพว่ามีอาชีพกรีดยางพาราจำหน่ายยาไอซ์มาประมาณ 4 เดือนโดยจะซื้อมาครั้งละ 5 กรัมในราคา 3,500 บาทและจะมาแบ่งใส่ถุงขายในราคา 200 บาท 300 บาท 500 บาท และ 1,000 บาทแล้วแต่ลูกค้าจะไม่ขายเป็นกรัมเพราะจะได้กำไรน้อยก่อนที่จะมาขายยาไอซ์ตนเองก็ขายยาบ้ามาก่อนพอพ่อค้าที่ตนรับซื้อยาบ้าถูกจับกุมตนเองก็เลยหันมาขายยาไอซ์ประกอบกับระยะหลังลูกค้าส่วนใหญ่หันมาเสพยาไอซ์กันมากตนเองจึงหันมาขายยาไอซ์ส่วนยาบ้าที่เจ้าที่จับได้นั้นตนเองมีไว้เสพเองมีการตั้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมทั้งนำตัวและของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.อโยเวงดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นายสมภพ สมิตาสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีลงเสาเข็มต้นแรกโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีนสัญญาที่ 4-7 งานโยธาสำหรับช่วงสระบุรีแก่งคอยที่บริเวณพื้นที่ช่วงหน้าวัดตลิ่งชันตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครหนองคายหรือโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีนสายตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานครหนองคายเวียงจันทร์เป็นโครงการระบบขนส่งมวลชนแบบพิเศษที่เป็นหนึ่งในเส้นทางของการรถไฟความเร็วสูงแห่งประเทศไทยดำเนินการก่อสร้างโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางรางซึ่งเป็นโครงข่ายที่จะเชื่อมต่อประเทศกลุ่ม CMLV เข้าเป็นผืนแผ่นเดียวกัน ร้อยตำรวจเอกชนาทิพย์ศรีสมบูรณ์พนักงานสอบสวนสภ.ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งเหตุพบศพจมน้ำเสียชีวิตในบ่อน้ำบริเวณทุ่งนาบ้านสาหมู่ที่ 7 ตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยในที่เกิดเหตุอยู่ที่กลางทุ่งนาห่างจากบ้านสาหมู่ที่ 7 มาทางทิศตะวันออกประมาณ 2 กิโลเมตรเป็นบ่อน้ำซึ่งอยู่ติดกับกระท่อมนาโดยบ่อน้ำขนาดกว้าง 3 เมตรยาว 12 เมตรลึก 1 เมตรและตลิ่งสูงชันประมาณ 2 เมตรพบชาวบ้านกำลังจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ศพผู้จมน้ำเสียชีวิตเป็นชายทราบชื่อต่อมาคือนายบุญสุขภูผากาอายุ 54 ปีโดยกู้ภัยสามัคคีกาฬสินธุ์ได้นำขึ้นมาวางไว้บนฝั่งรอการชันสูตรเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ 4 ชั่วโมงขณะที่ภายในบ่อน้ำบางส่วนก็มีการปกคลุมด้วยผักบุ้งและวัชพืชมีตาข่ายสำหรับดักปลาและถุงใส่ปลาติดอยู่ริมฝั่งสอบถามนายประยงภูยางสิมอายุ 60 ปีญาติของนายบุญสุขผู้เสียชีวิตกล่าวว่านายบุญสุขเป็นคนพิการจากการประสบอุบัติเหตุทำให้ขาขวาพิการเดินกระเพกแต่เป็นคนชอบดื่มสุราหรือเหล้าขาวและเดินทางไปไหนมาไหนต้องใช้ปั่นจักรยานไปมักจะมานอนเล่นที่กระท่อมปลายนาประจำ สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตในการจมน้ำในครั้งนี้ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แต่ก็ได้สันนิษฐานไว้หลายประการทั้งนี้ญาติไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากอุบัติเหตุมากกว่า
เรามันน่ะ
มัน ตื่นเช้ามานี่เล่าสิมักออกมาผู้เดียวทุกเช้า
หมูเราอยู่ประจำอยู่นี่พ่เต้า
เพราะว่าเล่าประจำอยู่หน้านี่ไหม
แรกผลก็อยู่นี่แรกผลก็อยู่นี่
ครับ แต่ว่าย่ามกลับเฮากับบ่ฮู้คือกันละบัดจักเล่าสิกลับย่ามใด
มานอนอยู่หน้าประจำ
แต่ว่าย่ามเช้านี่ 2-3 โมงนี่เล่าสิประมาณเอานี้แหละเล่าสิออกมาโลด
เรามาเฮ็ดได้อยู่นี่ประจำแรกผลก็อยู่นี่
แล้วมื้อนี้ได้ขึ้นได้ลงน้ำ
มันก็บ่มีไผฮู้แหละครับเล่าก็มาผู้เดียวเล่าเนาะญาติพี่น้องก็ไปหาอยู่หากินเนาะ
เมื่อนี้ สงสัยที่โรคยามดังมีดังอยู่นั่น
เด้
เออ
มีดัง
ลงหาปลา
ครับมันบ่มีไผฮู้ พี่น้องก็ไปเพราะพี่น้องแจ้งมาก็ได้หากินไผกินมัน
คนหน้าติดกันเพิ่นไม่เห็นเอายืมมือจกเพิ่นเลยเห็นศพคนหมู่
บ่
บ่ครับผมบ่ติดใจดอกครับ
ติดใจแต่ผมเป็น
อันนี้ก็เป็นพ่อใหญ่
พ่อใหญ่เป็นพ่อใหญ่เขาเนี่ยผมก็บ่ติดใจเพราะว่ารู้จักพฤติกรรมของเรา
บ่
แม่นเล่า
ดี
หูจักดีหูจักดีแม่น
หูจัก
เพราะว่าได้เคยมาส่งหลายเที่ยว
แม่นอยู่
ย่านแต่รถชน
แม่น
กันเมาแล้ว
แม่น
วันนี้มันก็เลยมาเป็นจังซี่ก็คิดอยู่ ดอกเพราะว่าเราสิออกมาสาอยู่ประจำ
คนลงหากินตามปกติละ
วันนี้ คนนี้พี่ไอ้มาเบิ่งกันอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวก็ยังมีเหล้าอีกเหลืออยู่กักนึงเหล้าเขา ก็สิมีมูลเหตุตัวนี้นํ และตัวเราก็ร่างกายเราก็จังซี่ก็ขาบ่ครึ่งกัน
บ่แข็งแรงเพราะพื้นขาน่ะ
แต่บ่ยอมรับพิการ
คือทั้งอากาศร้อนทั้งดื่มเหล้า
แม่นครับมันก็
ตัวนี้นะครับมีส่วนเพราะว่าเราก็เป็นคนแนวนี้อยู่แล้วมักอันนี้นะมักผมสันนิษฐานเบื้องหน้าตามนี้เพราะว่าสามันสั้นเนาะ อาจจะ
ลง
สิมาสิย่างมาได้ละอาจจะของไม่ของยังก็ได้อาจจะพัดตกลงมานี่ก็ได้หรืออาจจะเล่าลงมาที่อาบน้ำหรือล้างหน้าก็ได้อาจจะลื่นลงไปถึงสี่แต่คนเมานะมันก็สันนิษฐานว่าอาจจะ
ของใดอันหนึงเนาะ มันบ่มีไฟเห็นเนาะ
มันซอยตัวเองมาได้
คาดว่าเสียชีวิตมาจากกี่โมงครับ
สรุปแล้ว ว่า
ประมาณ
ตามเบื้องตามผู้ออกมาทั้งคนเนาะผมก็ว่าบ่เกิน3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
อยู่นี่ อยู่4 ชั่วโมงแหละ
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางหลักช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์และช่องทางที่ 4 คือช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ในการทำข่าวดีๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ